เหตุอุกอาจ มือพระกาฬดับรัศมีเจ้าพ่อบ่อนพนันดาวรุ่งนักเลงปืนชั้นแนวหน้าผู้มีชื่อเสียงติดตัวมาตั้งแต่ยุคอันธพาล คลุกคลีอยู่กับบ่อนและเส้นทางมาเฟียจนเป็นนักเลงปืนชั้นนำในยุทธจักรเจ้าพ่อนครบาลก่อนจะเติบใหญ่ปีกกล้าขาแข็งด้วยการเป็นนายบ่อนใหญ่ดาวรุ่งพุ่งแรงกระทั่งมาถูกสองมือปืนสะกดรอยจ่อยิงทิ้งกลางตลาด เรื่องราวตำนานคดีดัง เจ้าพ่อนครบาล ดับเล้งทิเจ้าพ่อบ่อนดาวรุ่งจะเป็นอย่างไร Legendary Channel จะเล่าให้ฟัง คดีสังหารโหดเจ้าพ่อวงการพนันและวงการมือปืนระดับประเทศรายนี้เกิดขึ้นเมื่อเวลา 6:45 น.ช่วงเช้าวันที่ 23 สิงหาคม 2524 ร้อยตำรวจตรีพิชัยเกรียงวัฒนสิริร้อยเวรสน.ห้วยขวางรับแจ้งเหตุมีคนถูกยิงตายกลางตลาดอยู่เจริญถนนอโศกดินแดงแขวงและเขตห้วยขวางกรุงเทพมหานครจึงรายงานผู้บังคับบัญชาก่อนจะพร้อมด้วยพันตำรวจโทพงศักดิ์โลหิโตปการรองผู้กำกับการตำรวจนครบาล 3และเจ้าหน้าที่มูลนิธิร่วมกตัญญูรุดไปตรวจสอบที่เกิดเหตุ ในที่เกิดเหตุเจ้าหน้าที่พบศพชายไทยลักษณะการแต่งกายภูมิฐานมีบาดแผลถูกยิงด้วยปืนขนาด 11 มม.ที่ท้ายทอยและที่หน้าอกทรัพย์สินมีค่าในตัวผู้ตายทั้งนาฬิกาข้อมือโรเล็กซ์ฝังเพชรสร้อยคอทองคำหนัก 10 บาทพร้อมพระเครื่องเลี่ยมทองและแหวนเพชรอีก2วงที่ใส่อยู่ยังอยู่ครบเมื่อตรวจสอบในใบขับขี่จึงทราบว่าผู้ตายชื่อนายเล้งทิแซ่แต้อยู่ถนนเทิดไทยแขวงตลาดพลูเขตธนบุรีกรุงเทพมหานคร จากการสอบสวนพยานที่เกิดเหตุเล่าว่าระหว่างที่นายเล้งทิแซ่แต้เดินเข้าไปในตลาดอยู่เจริญมีมือปืน2คนซึ่งเข้าใจว่าสะกดรอยตามนายเล้งทิมาตลอดเวลาขับรถมาจอดใกล้ๆตลาดจากนั้นมือปืนคนที่นั่งซ้อนท้ายก็ลงจากรถแล้วเดินตรงเข้าไปจ่อยิงนายเล้งทิ1นัดนายเล้งทิถูกยิงเซถลาล้มคว่ำมือปืนยังไม่หนำใจจ่อยิงซ้ำอีก1นัดก่อนจะวิ่งไปขึ้นรถจักรยานยนต์ที่พวกติดเครื่องจอดรออยู่แล้วหลบหนีไปอย่างลอยนวลและในเวลาต่อมาเจ้าหน้าที่สืบสวนทราบว่าก่อนตายนายเล้งทิขับรถเก๋ง Mercedes-Benz 280S หมายเลขทะเบียน2คควาย5545กรุงเทพมหานครเข้ามาจอดที่หน้าร้านบัมถนนอโศกดินแดงห่างที่เกิดเหตุเล็กน้อยก่อนจะเดินมาที่ตลาดกระทั่งถูกมือปืนยิงตาย เจ้าหน้าที่ตำรวจได้นำกุญแจรถที่ติดอยู่ในตัวนายเล้งทิเข้ามาไขรถเพื่อตรวจหาหลักฐานในรถเบนซ์คันดังกล่าวพบอาวุธปืนพกขนาด.38 วางอยู่ที่เบาะคนขับกระสุนปืนเต็มลูกโม่ เข้าใจว่านายเล้งทิเอาปืนวางไว้บนเบาะรถก่อนเดินเข้าไปในตลาดจากนั้นเจ้าหน้าที่จึงนำรถเบนซ์มาเก็บไว้ที่สน.ห้วยขวางและตรวจสอบหลักฐานในตัวนายเล้งทิผู้ตายอีกครั้งพบเช็คเงินสดหลายฉบับพร้อมสมุดที่จดรายชื่อนักพนันหลายคนโดยนักพนันที่นายเล้งทิจดชื่อไว้ในสมุดนั้นมีรายชื่อนักพนันตัวใหญ่ๆตัวเป้งๆทั้งสิ้นเป็นผู้คนที่ในสังคมรู้จักดีตั้งหลายคน สำหรับร้านบัมที่นายเล้งทิจอดรถไว้หน้าร้านนั้นเดิมทีเปิดเป็นร้านอาหารเครื่องดื่มประเภทคาเฟ่ต่อมากิจการไม่ดีจึงแปรเปลี่ยนเป็นเซ้งให้กลุ่มนักพนันมาเปิดเป็นบ่อนลักลอบเล่นการพนันกระทั่งช่วงหลังเจ้าหน้าที่ตำรวจกวดขันกวาดล้างบ่อนพนันไม่ให้เปิดอย่างเด็ดขาดบ่อนแห่งนี้จึงปิดตัวเองไปอย่างชั่วคราว หลังจากตรวจสอบหลักฐานต่างๆอย่างละเอียดเจ้าหน้าที่จึงได้ความเพิ่มเติมว่านอกจากนายเล้งทิแซ่แต่จะมีชื่อไทยว่านายธวัชชัยตรีเลิศฤทธิ์นวกุลและอายุ37ปีแล้วนายเล้งทินี้ยังเป็นคนเดียวกับนักเลงปืนชื่อดังที่มีชื่อเสียงติดตัวมาตั้งแต่ยุคอันธพาลเจ้าของนามเรียกขานในยุทธจักรนักเลงว่าเล่าถินั่นเอง โดยณปัจจุบันนายเล้งทิหรือนายธวัชชัยหรือเล่าถิบ้านอยู่หมู่บ้านอยู่เจริญถนนอโศกดินแดงแขวงและเขตห้วยขวางกรุงเทพมหานครโดยพบว่าบ้านเป็นบ้านหลังที่ใหญ่ที่สุดในหมู่บ้านมีภรรยาชื่อเสาวนีมีบุตรชายและหญิง4คนโดยก่อนจะถูกยิงเสียชีวิตเล่าถิหรือเล้งทิได้ขับรถเบนซ์ออกจากบ้านจะไปซื้อโจ๊กที่ตลาดมาให้มารดารวมทั้งจะจ่ายกับข้าวมาให้ภรรยาทำกับข้าวด้วยหลังจากจอดรถที่หน้าร้านบัมแล้วเดินเข้าไปที่ตลาดก็ถูกมือปืนสะกดรอยตามไปจ่อยิงจนเสียชีวิต ส่วนเบื้องหลังที่จะชักนำไปสู่การสั่งมือปืนมาตามฆ่ากลางตลาดครั้งนี้นั้นเจ้าหน้าที่สืบทราบมาว่านอกจากเล้งทิจะเป็นนักการพนันใหญ่มีบารมีกว้างขวางในวงการพนันใหญ่โตทั้งหลายรวมทั้งยังกว้างขวางในวงการมือปืนเรียกได้ว่าบารมีก็ระดับเจ้าพ่อคนหนึ่งของทั้งสองวงการเลยทีเดียว ประวัติชีวิตนั้นเริ่มหากินกับบ่อนการพนันมาตั้งแต่เยาว์วัยไต่เต้าจากเด็กรับใช้ในบ่อนจนเลื่อนฐานะขึ้นเป็นเจ้ามือเจ้าของบ่อนคลุกคลีอยู่ในวงการทั้งบ่อนและปืนมาประมาณ20กว่าปีในวงการนักเลงและมือปืนมีชื่อเล่นที่รู้จักกันดีคือในนามเล่าถิหรือถิเคยถูกจับในข้อหาอันธพาลติดคุกอยู่2ปีหลังจากได้รับการปลดปล่อยออกมาก็คลุกคลีอยู่ในวงการบ่อนการพนันเดินอยู่บนถนนสายนักเลงปืนเมืองกรุงสร้างชื่อเสียงและบารมีจนโด่งดังเป็นที่เกรงขาม หลังจากที่ใช้ชีวิตอยู่ภายใต้ร่มเงาของบ้านใหญ่นครบาลมานานหลายปีเมื่อราวๆปีเศษที่ผ่านมาเล้งทิหรือเล่าถิได้ไปเปิดบ่อนใหญ่ขึ้นที่จังหวัดเชียงใหม่โดยมีบรรดานักพนันใหญ่ระดับมีอิทธิพลเข้าร่วมหุ้นด้วยหลายคนซึ่งกิจการบ่อนการพนันที่เชียงใหม่นั้นเจริญเติบโตรุดหน้าสร้างผลกำไรได้เป็นอย่างดีนอกจากนั้นเล่าถิยังร่วมกับหุ้นส่วนเปิดบริษัทรับเหมาก่อสร้างตั้งอยู่ริมถนนสี่พระยาแขวงสี่พระยาเขตบางรักอีกบริษัทหนึ่งโดยทราบว่าก่อนพบจุดจบนี้ก็กำลังมีงานรับเหมาก่อสร้างอยู่งานหนึ่งที่บางบอนด้วย ต่อมาเมื่อเวลา 14 นาฬิกาวันเดียวกันพันตำรวจตรีชนินตามประทีปสารวัตรสอบสวนสน.ห้วยขวางรักษาการสารวัตรใหญ่พร้อมด้วยร้อยตำรวจตรีพิชัยเกลียงวัฒนศิริร้อยเวรเจ้าของคดีได้เชิญตัวนางเสาวนีภรรยานายเล้งทิแซ่แต่นายจาโบแซ่แต่น้องชายนายเล้งทิและยังเป็นเจ้าของบ่อนหลังโรงแรม7ชั้นในย่านเยาวราชนายสมชายแซ่แต่พี่ชายนายเล้งทิมีอาชีพขับรถแท็กซี่มาสอบปากคำเพื่อหาเบาะแสนำไปสู่การพบจุดจบของนายเล้งทิปรากฏว่าทั้ง3คนให้การคล้ายคลึงกันว่าสาเหตุที่เล้งทิถูกฆ่านั้นไม่ทราบเพราะปกติเวลาพูดคุยกันเล้งทิพูดคุยเฉพาะเรื่องในครอบครัวและเรื่องเกี่ยวกับญาติๆให้ฟังเรื่องงานไม่เคยพูดถึงไม่รู้ด้วยซ้ำว่าเล้งทิไปเปิดบ่อนใหญ่ที่เชียงใหม่ตลอดเวลาหลายเดือนที่กลับมาจากเชียงใหม่ก็ไม่ได้พูดเรื่องงานเท่าที่รู้ไม่มีศัตรูสำหรับมือปืนที่ยิงเล้งทิครั้งนี้เชื่อว่าน่าจะรู้จักตัวผู้ตายเป็นอย่างดีด้วยพันตำรวจตรีชนินเผยกับผู้สื่อข่าวถึงผลการสืบสวนในคดีนี้ว่าเท่าที่เจ้าหน้าที่สืบมาสันนิษฐานว่าสาเหตุการตายของเล้งทิมี2ประเด็นคือ 1. การหักหลังเรื่องบ่อนการพนันและ 2. หักหลังในวงการมือปืนโดยเล้งทิอาจจะฆ่าหรือให้มือปืนไปฆ่าใครแล้วอีกฝ่ายรู้เลยตามมาแก้แค้นก็เป็นได้เวลาต่อมา 9 นาฬิกาวันที่ 24 สิงหาคม 2524 นางสาวนีภรรยานายเล้งทิหรือนายธวัชชัยหรือเล่าถินักเลงปืนระดับเจ้าพ่อบ่อนดาวรุ่งผู้เพิ่งพบจุดจบไปบนเส้นทางแห่งเจ้าพ่อนครบาลได้เดินทางเข้าพบพันตำรวจตรีชนินตามประทีปสารวัตรสอบสวนรักษาการแทนสารวัตรใหญ่สน.ห้วยขวางเพื่อขอรับทรัพย์สินติดตัวนายเล้งทิหรือนายธวัชชัยผู้เป็นสามีโดยพันตำรวจตรีชนินได้มอบทรัพย์สินผู้ตายรวมทั้งรถเบนซ์คืนให้แก่นางสาวนีพร้อมหลักฐานการตายของนายเล้งทิให้ไปด้วยเพื่อให้ไปรับศพสามีจากสถาบันนิติเวชวิทยาโรงพยาบาลตำรวจซึ่งผู้สื่อข่าวได้สอบถามภรรยาเล้งทิว่าทราบสาเหตุการตายของสามีหรือไม่นางสาวนีปฏิเสธอ้างว่าสามีไม่เคยเล่าเรื่องงานให้ฟังเลยตลอดเวลาที่อยู่กินกันมาแต่ยอมรับว่าสามีนั้นตั้งตัวมาจากบ่อนการพนันเพราะมั่วสุมอยู่ในบ่อนการพนันตั้งแต่ยังเล็กๆนอกจากนี้ยังรับว่าสามีได้ไปตั้งบ่อนการพนันที่จังหวัดเชียงใหม่มานานประมาณปีเศษแล้วและตลอดเวลาที่เล้งทิทำบ่อนอยู่ที่เชียงใหม่นั้นน้องเมียของเล้งทิผู้หนึ่งยืนยันกับผู้สื่อข่าวว่าไม่เคยมีเรื่องทะเลาะวิวาทหรือโกรธเคืองกับใครเลยนอกจากนี้น้องเมียผู้นี้ยังเผยว่านายธวัชชัยพี่เขยเคยเข้าไปเล่นที่บ่อนการพนันของนักการเมืองทรงอิทธิพลผู้หนึ่งแถวถนนพัฒนาการเสมอๆแต่ระยะหลังนี้ไม่ทราบว่าได้ไปเล่นหรือเปล่าเพราะตนแยกไปทำงานอื่นแล้ว นอกจากนี้น้องเมียของเจ้าพ่อบ่อนการพนันดาวรุ่งผู้เพิ่งดาวดิ้นไปยังเผยอีกว่า นายเล้งทิเคยบอกว่ามีคนปองร้ายตลอดเวลาต้องระวังตัวทั้งนี้เป็นเวลาก่อนหน้าที่เล้งทิจะถูกยิงตายไม่นานแต่ก็ไม่ได้เล่ารายละเอียดที่ถูกปองร้ายให้น้องเมียผู้นี้ฟังจึงไม่ทราบว่าเป็นใครที่หมายปองชีวิตของเล้งทิอยู่และนายเล้งทิถึงกับต้องเอามือปืนมาคุ้มกันชีวิตตลอดเวลาที่ออกทำงานบ่อนหรือไปธุรกิจอื่นนอกบ้านแต่ช่วงเวลาที่ถูกยิงตายนั้นเล้งทิกำลังไปซื้อโจ๊กให้มารดาทานตอนเช้าตรู่จึงไม่มีมือปืนคุ้มกันและคงไม่คาดคิดว่าจะมีใครกล้าบุกเข้ามายิงอุกอาจกลางตลาดอย่างนั้นโดยน้องเมียของอดีตดาวดังจากยุคอันธพาลยังเผยสาเหตุที่พี่เขยต้องถูกสังหารในครั้งนี้ว่าตนคิดดูแล้วเรื่องอื่นไม่น่าจะมีนอกจากเรื่องในวงการพนัน โดยยังแย้มอีกว่าก่อนตายเล้งทิเกิดมีปากเสียงกับเพื่อนคนหนึ่งในวงพนันแต่ไม่ทราบรายละเอียดว่ามีความขัดแย้งอะไรรู้แต่ว่าทะเลาะกันอย่างรุนแรงเท่านั้น ในเวลาต่อมาทางด้านเจ้าหน้าที่ตำรวจพันตำรวจเอกถนอมพ่วงเงินรองผู้กำกับการตำรวจนครบาลเหนือได้กำชับให้พันตำรวจตรีชนินตามประทีปสารวัตรสอบสวนสน.ห้วยขวางดำเนินการสืบสวนหาตัวคนร้ายรายนี้ให้ได้โดยเร็วเพราะคนร้ายกระทำการอย่างอุกอาจเป็นการกระเทือนขวัญประชาชนเป็นอย่างยิ่ง หลังการดาวดิ้นสิ้นชื่อไปของหนึ่งในจอมยุทธแห่งยุทธจักรนักเลงเมืองหลวงได้เพียง2 วันกับเกิดเหตุการณ์ร้ายหมายเอาชีวิตผู้คนในยุทธจักรนักเลงเมืองกรุงอีกครั้งเวลา 21 นาฬิกา 26 สิงหาคม 2524 ร้อยตำรวจโทอำนวยนิ่มมโนร้อยเวรสน.นางเลิ้งรับแจ้งเหตุเกิดการดวลปืนกันขึ้นที่บริเวณร้านสอโภชนาข้างสนามมวยราชดำเนินเขตป้อมปราบกรุงเทพมหานคร จึงรายงานผู้บังคับบัญชาก่อนจะพร้อมด้วยพันตำรวจโทวีรวัฒน์วัจนพุกะสารวัตรใหญ่สน.นางเลิ้งและเจ้าหน้าที่จำนวนหนึ่งรุดไปสอบสวนยังที่เกิดเหตุ ในที่เกิดเหตุปรากฏว่ามีผู้ได้รับบาดเจ็บทราบชื่อต่อมาคือนายตีแซ่เบอายุ 43 ปีผู้เป็นมือขวาของแคล้วธนิกุลเจ้าของค่ายมวยสอธนิกุลดาวรุ่งพุ่งแรงแห่งถนนเจ้าพ่อเมืองหลวงถูกยิงเข้าที่ตะโพกขวาและขาซ้ายโดยกระสุนขนาด 11 มม.ได้รับบาดเจ็บสาหัสและถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลมิชชั่นอย่างเร่งด่วน จากการสอบสวนของเจ้าหน้าที่ตำรวจทราบว่านายตีนั้นนอกจากจะเป็นมือขวาของแคล้วธนิกุลแล้วยังทำหน้าที่เป็นเทรนเนอร์และเป็นคนคุมนักมวยมาต่อยที่สนามรวมทั้งยังเป็นนักเลงนักเล่นมวยตัวฉกาจอีกคนหนึ่งด้วยโดยก่อนหน้าจะถูกยิงก็เพิ่งเอามวยมาต่อยและได้เดินออกจากสนามมวยมาที่รถเก๋งของตนที่จอดอยู่หน้าร้านสอโภชนาขณะกำลังไขเปิดประตูรถมือปืน2คนใช้มอเตอร์ไซค์เป็นพาหนะขับโฉบเข้ามาแล้วคนนั่งซ้อนท้ายก็ควักปืนออกมาก่อนระเบิดกระสุนเข้าใส่3นัดซ้อนก่อนที่จะบึงรถหลบหนีไปอย่างลอยนวล หลังเกิดเหตุร้อยตำรวจโทสุรินทร์ดาวเรืองรองสารวัตรแผนกยานพาหนะกองบัญชาการตำรวจภูธร1ซึ่งนั่งกินอาหารอยู่ในร้านได้ยินเสียงปืนรีบวิ่งออกมาดูก็ถูกมือปืนยิงสกัดเข้าใส่ร้อยตำรวจโทสุรินทร์จึงคว้าปืนประจำกายยิงตอบโต้ออกไปถูกมือปืนที่ซ้อนท้ายที่กลางหลังจนถึงกับผงะแต่ยังสามารถกอดคนขับและบึ่งรถหลบหนีไปได้ในที่สุดสำหรับสาเหตุนั้นเจ้าหน้าที่ตำรวจสันนิษฐานว่าน่าจะมาจากเรื่องของการพนันในวงการมวยหรือไม่ก็อาจจะเป็นการตามล่าตามล้างผลาญกันของผู้คนในยุทธจักรนักเลงเมืองกรุงก็เป็นได้ กราบขออภัยและขอให้เกียรติให้ความเป็นธรรมแก่ผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้อง ทุกชื่อทุกนามทุกดวงวิญญาณเพื่อนำเรื่องราวอันเป็นตำนานเล่าขานบทหนึ่งของสังคมไทยมานำเสนอ เพื่อเป็นอนุสติเตือนใจให้อนุชนคนรุ่นหลังได้ศึกษาและเรียนรู้เพื่อที่จะดำรงชีวิตอย่างมีสติครองใจครองชีวิตต่อไปในภายภาคหน้า ด้วยจิตคารวะ Legendary Channel